เอ็นดูเนาะ คือฝนตกหนักอะทุกคนแทบไม่ได้ยินเสียงน้อง ไปไปก็เข้ามากวนเขานะทุกคน ปายก็เข้ามาดูเขาจ้าธนดลพอบอกปายมาสวัสดีค่ะยกมือไหว้ยกมือไหว้เพื่อนทำไมก่อน โอ้คนมารยาทดีอะเนาะมารยาทดีจริงๆนอบน้อม <laughs> เอ็นดูสวัสดีไปปายครับสวัสดีคือแบบเออน่ารัก อืมเข้ามาแกล้งเขาเข้ามาอะไร feel แบบ อุ้ยยิ้มแก้มแตกค่ะรู้ว่าเพื่อนเข้ามา โลกสดใสขึ้นมาทันทีอืม ก็ยุให้น้องขายของเลยสิคะ จ้าไทยแลนด์ชุกู ไม่ซื้อก็ได้ใช้ไหม เอ็นดูทุกคนฝนตกหนักมากสงสารน้องน้องต้องหยุดไลฟ์กลางคันนะทุกคนน้องหยุดไลฟ์ก่อนอืมทีนี้ละไลฟ์ชนกันแน่กับไทยแลนด์จุกรูของเรา หรือยังไงเอ็นดูอ่ะอืมเอ็นดูน้องฝนตกหนักได้ยินแต่เสียงฝน น่ารัก มีคนเข้าไปก่อกวนแล้วหนึ่งไง พอปายเข้าไปปุ๊บฝนตกทันทีเลย ไปละบอกมีบอกไปละอีกด้วยอู้ number one น่ารัก เข้าไปดูน้องเข้าไปดูเพื่อน
ท่านซีโอ
โอ้โห
อะไรบอกได้ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะซื้อบอกซื้อ
ได้
เอาไปไปทะเลาะกันหลังคา
ตกแห้งอ่ะ
ตัวแรกตัวแรก
โอ้ตกแรงมากอ่ะ
เออ
ได้ข่าวว่าพี่ปายเข้ามาดูในไลฟ์นะครับผม
เฮ้ยไปไปเหรอ
ทักทายทักทายพี่ปายด้วยนะครับ
สวัสดีไปไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ไปไปนั่น
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ตอนนี้พี่ไปไปนะครับพี่ไปไปนี่ชอบออกบูบูหน่อยนะครับบอกเลยครีมกันแดดนี่ต้องเปิดตัวแล้วปุ๊บสั่งคนแรกเลยกับไปไปโอโร
ใช่ ใช่ใช่
สั่งสักสั่งสักสี่ห้า
โอเคนะครับคือหนึ่งหลอดสองหลอดไม่พอไปไปโรต้องเป็นคนใจใหญ่อยู่แล้ว
อ่า
จะจัดไปสักสี่ห้าแพ็คเลยแล้วกันนะครับใจใหญ่ไม่พอใจบุญนะใจบุญอีกสี่ห้าแพ็คไปใช้เองเอาอีกเจ็ดแปดแพ็คเอาไปแจกอีก
เอาขอเสียงตบมือให้กับป้าปายด้วยครับ
โอเค เอ๊ เอาเองอ่ะ โอเคโอเคนะครับนายได้ยินชัดเจนด้วยนะครับนะ
ครับ เอ้ยตอนนี้เราถามเสียงว่าเขาได้ยินเสียงไหม
หนึ่ง ได้ยินชัดเจนไหมได้ยินชัดเจนไหมทุกคน
อ่าตอนนี้ได้ยินชัดเจนไหมครับเสียงฝนมันดังกว่าเสียงพวกเราไหมหรือว่ายังไง
ได้ครับฝากพี่อ่าคอมเมนต์เข้ามาหน่อยครับผม
อ่า แอดมินแอดมินแอดมินว่าไง
ได้อยู่เนาะ
แอดมินแอดมิน
เข้าไปดู
เป็นยังไง
เข้าไปดูคอมเมนต์ยังไง
เช็คกับเขาดิ relax relax กันเรื่อยๆแหละ
อ่า
เดี๋ยวจะมีช่วงอ่านคอมเมนต์และตอบคำถามนะ
ดังไหม
โอ้ดังเกิน
อ๋อดังคน
เสียงไอ้ฝนน่ะ
เรา
นะถ้าเขาบอกมันก็ได้อยู่เลย
ท่วมไหมท่วมไหม
เวลาเราพูดมันก็ได้อยู่เลย
โอ้โหดังมากเลยนะ
ไปแล้วไปแล้ว
ฝนเหรอ
ไม่แต่ว่าเราพูดเขาพูดมันจะบอกได้ได้อยู่เนี่ย
ผมอยู่บ้านมันอยู่ เขาอยู่คนหวยว่ะ
แต่ก็พอพอได้อยู่ ได้ไหมครับพี่ๆครับ
ได้ไหม
ซอยตันไปทำอะไรไม่ไปว่ะ ไปเข้ามาปุ๊บฝนตกปั๊บไปแล้วว่ะขอฟรีไปกัน
ขอฟรีป่ะไม่ไปขอฟรีเลี้ยงไหนเอาเออไปไปขอฟรีแหม
โอ้ยระดับไปไปแล้ว
ต้องอุดหนุนไง อะไรนะ
เอาคำถามต่อไปก่อนคำถามต่อไปก่อน อ่า
ยังยังอ่ะหยุดแล้วหยุดแล้ว
เอานี่
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ครับมันเป็นผลควบคุมไม่ได้ครับ เอายิ่งคำถามตรงเลย
อ่ะ
ขอตรงๆจาก ซี อี โอ
ครับผม
คำถามนี้สำคัญอาจจะมี ถามตอบตอนท้ายจำให้ดีครับทุกคนครับคำถามนี้คือราคาเปิดตัวเท่าไหร่ครับ
อ่า
ราคาเปิดตัวเหรอครับ
ครับผม
คืออย่างที่บอกว่ามันเป็นราคาย่อมเยา
อ่าย่อมเยาย่อมเยา
ใครๆก็จับได้ใครก็เอาไปใช้ได้
ครับ
สี่หมื่นห้า
สุดยอดสี่ห้าพวกเรากลับบ้าน
กลับบ้านกันดีกว่า
สี่หมื่นห้านี่ทั้งโรงงานเลย
เอาจริงจังจริงจัง
ราคาเอาราคาปกติก่อน
ครับ
ราคาปกติ สามร้อย
สามเก้าศูนย์
อ่าอันนี้ราคาปกติ
จำไว้ดีๆจำไว้ดีๆราคาปกติ
จำไว้ดี
ราคาปกติสามร้อยเก้าสิบบาท
ปกตินะจ๊ะ
ราคาเปิดตัวสามร้อยสี่สิบเก้าบาท
สามสี่เก้าราคาเปิดตัวนะครับโอ้โห
ถูกมาก
ได้รู้ราคาปกติแล้วก็ราคาเปิดตัวด้วย
ครับผม
ครับเอาเป็นว่าถามอีกคำถามเลย
อ่า
เขารู้ราคาแล้ว
เออ
จะเปิดจะเปิดไอ้เอฟวันไหนนะเปิดขายวันไหนครับ
เออ
มันต้องยิ่งใหญ่เลย
บ่ได้ยิน
ว่าเขาจะเขาจะได้
เปิด ขายวันไหน
เขาเปิดขายวันไหน
เออ
เปิดขายวันไหน
ครับเปิดขายครับเปิดขายครับ
เปิดขายวันที่เก้าครับ
เก้าตุลา
ครับ
แฮ่
ไม่บ้าสิ
เก้าเดือนไหนเก้าเดือนไหนครับ
เก้าเดือนนี้ครับเก้าเดือนนี้
เก้ากันยานี่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เก้ากันยายนนี้นะฮะเก้ากันยายนนี้
โอ้ย
ใจเย็นใจเย็น
ได้อยู่ได้อยู่เอ๊ะจริงครับพี่จริงครับจริงครับ ไม่เป็นไรเขาได้ยินเสียงเราอยู่
ได้ยิน
ได้ยินเพราะเรามีไมค์
ครับ
นะครับเขาก็พยายามบอกชัดเจนนะครับโอเคราคารู้แล้ว
ราคารู้แล้ว
ปกติสามเก้าศูนย์
ใช่ฮะ
วันเปิดตัวสาม
ร้อยสี่สิบเก้าบาท
สามร้อยสี่สิบเก้าบาท
สี่เก้าบาท
เปิดตัวขายวันที่เก้ากันยายน
พิเศษมาก ครีมกันแดดตัวเนี้ยส่วนผสมมีเก้าตัว เปิดขายวันที่เก้า
อ่า
เก้า
แล้วก็ขายในวันที่เก้าเดือนเก้าด้วย
เดือนเก้า
เก้าเดือนเก้า
ก็เท่ากับเก้าเก้าเก้า
โอ้
เลขเก้าเลขสวย
อ่า
เลขมงคลตองเก้าด้วยที่ที่สำคัญตองเก้า
อ่า
แล้วพี่ชอบเลขเก้าด้วยใช่ไหม
ฮะ
วันนี้ยิ่งเลยมั้ย
พี่ชอบเลขเก้าด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า
เอาเลยครับเลยครับ
ครับ
โอ้ย
มันก็ดังแห้งแต่สู
ฮะ
ดังแห้งแค่
ว่าอยู่
มันได้ยินไหม งั้นพอก่อน
ไม่เลย
พอก่อน
ขออภัยขออภัยมากๆเขาควบคุมอะไรนะครับทุกคนควบคุมผลอะไรเลย
อ่า ควบคุมไม่ได้ นี่คือสิ่งที่ควบคุมไม่ได้
เอ่ออุบิเหตุนิดหน่อย
อ่า ห้ามฟ้าห้ามฝนห้ามคนหากันนี่มันบาป
เอ่ออุบิเหตุนิดหน่อย โอ้โหไหลปุ๊บมันฮึมฮึมฮึมเลยอ่ะ เออ
เวลาเมื่อไหร่แมงก็ตก
มองเนี่ยมันหังลิ้นมองเนี่ย
ผมมาเกี่ยวกัน
อะไรคือหังลิ้น
บางเรียนคือตรงที่น้ำจะมารวมกันแล้วมันตกลงมา
ไอ เขาเอิ้นว่าอย่างไรว่ากัน
เอาหยุดก่อน
เดี๋ยวก่อนโอเค
ขอหยุดไลฟ์ก่อนครับ
อ่า
เพราะว่าตอนนี้ฝนตกแรงมากมันพูดแล้วมันไม่
มันไม่ได้ยินเสียง
มันมันมันน่ารำคาญมันน่ารำคาญมาก
เออ เดี๋ยวมันไม่ชัดเจน
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้ฝนซาสักหน่อยแล้วกลับมาครับ
เดี๋ยวกลับมา เอามาเอามาโอเคครับขอบคุณครับ